ในการเทรดประจำวันที่ 5-9 สิงหาคม 2567 สวัสดีครับพบกับผมนึก Traderathome อีกครั้ง เรามาพูดถึงแผนการเทรดสัปดาห์หน้ารวมถึง Case Study ของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่เข้าเรื่องผมมี 2 เรื่องที่จะแจ้งเพื่อนคือเหมือนเดิม D1 Bias กล่องสีแดง ร่วมกับ S4 Winning Zone ผมใช้นะครับ เพื่อประยุกต์ได้เป็น S4 Winning Zone S4 Bias เป็นกล่องสีแดง แล้วก็ M15 Winning Zone แบบนี้ก็ได้ครับเรื่องที่2วิธีการใช้งานวิธีการแก้ปัญหาผมแปะไว้ที่คอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆเข้าไปดูวิดีโอได้เลยโอเคเรามาเริ่มต้นที่คู่แรกกันเลยนะครับ AUD JPY D1 Bias เรามองไปขา sell นะครับ เมื่อวานมีการเปลี่ยนแปลง bias ค่อนข้างเยอะนะครับ ราคาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทดสอบ Winning Zone ตัวนี้ก่อนที่จะปรับตัวยิงยาวลงมาเลยนะครับ เรามองว่าสัปดาห์หน้าราคามีโอกาสทดสอบ Winning Zone ตัวนี้ก่อนที่จะปรับตัวลงอีกครั้งนะครับ คู่ถัดมา AUD USD D1 Bias เรามองเป็นขา sell นะครับ ราคาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วราคาทดสอบ Winning Zone ตัวนี้ก่อนที่จะปรับตัวลงนะครับ สัปดาห์หน้าสิ่งที่คาดหมายคือราคาทดสอบตัวนี้แล้วก็ลงต่อนะครับ คู่ถัดมา EUR CHF D1 Bias เรามองไปขา sell นะครับ ขา sell ราคาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทดสอบ Winning Zone ตัวนี้แล้วก็ยิงลงยาวเลยนะครับ สัปดาห์หน้าสิ่งที่เราคาดหมายคือราคาทดสอบ Winning Zone ตัวนี้ก่อนที่จะปรับตัวลงต่อครับ คู่ถัดมา EUR JPY D1 Bias เรามองเป็นขา sell เหมือนกันนะครับ ราคาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทดสอบ Winning Zone ตัวนี้ก่อนที่จะยิงยาวลงมาเลยนะครับ สัปดาห์หน้าสิ่งที่คาดหมายคือราคาทดสอบ Winning Zone ตัวนี้ก่อนที่จะปรับตัวลงอีกครั้งครับ คู่ถัดมา EUR USD D1 Bias เรามองเป็นขา buy นะครับ สัปดาห์ที่แล้วราคาทดสอบ Winning Zone ตัวนี้ก่อนที่จะปรับตัวลงเจอ Winning Zone ตัวนี้แล้วก็ยิงยาวขึ้นไปเลยนะครับ สัปดาห์หน้าสิ่งที่คาดหมายคือราคาทดสอบ Winning Zone ตัวนี้ก่อนที่จะปรับตัวขึ้นอีกครั้งครับ คู่ถัดมา GBP USD D1 Bias เรายังมองเป็นขา buy นะครับ ราคาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอยู่ตรงนี้แล้วก็ยิงลงมานะครับ เจอ Winning Zone ตัวนี้ก่อนที่จะปรับตัวขึ้นเล็กน้อย สัปดาห์หน้าสิ่งที่คาดหมายคือราคาทดสอบ Winning Zone ตัวนี้นะครับ ก่อนที่จะปรับตัวขึ้นครับ คู่ถัดมา GBP JPY D1 Bias เรามองเป็นขา sell นะครับ ราคาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทดสอบ Winning Zone แถวนี้ แล้วก็ยิงยาวลงมาเลยครับ สัปดาห์หน้าสิ่งที่คาดหมายคือราคาทดสอบ Winning Zone ตัวนี้ก่อนที่จะปรับตัวลงนะครับ คู่ถัดมา Gold ทองคำนะครับ เรายังมอง D1 Bias เป็นขา buy นะครับ ราคาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วลงมาทดสอบ Winning Zone ตัวนี้ก่อนที่จะเด้งขึ้นไป เจอข่าวลงมาทดสอบตัวนี้นะครับ สิ่งที่คาดหมายคือสัปดาห์หน้าขึ้นต่อครับ คู่ถัดมา USD CHF D1 bias เรามองเป็นขา sell นะครับ ราคาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทดสอบ swing zone ตัวนี้ก่อนที่ยิงยาวลงมาเลยครับ สัปดาห์หน้าสิ่งที่คาดหมายคือราคาทดสอบ swing zone ตัวนี้ก่อนที่จะปรับตัวลงครับ มาถึงคู่สุดท้ายนะครับ USD JPY ก่อนที่จะจบคู่สุดท้ายเหมือนเดิม ผมใช้ D1 bias ร่วมกับ S4 Winning Zone เพื่อนๆประยุกต์ได้นะครับ เป็น S4 bias ร่วมกับ M15 Winning Zone ก็ได้ครับ เรื่องที่ 2 ผมแปะลิงก์วิธีการใช้งานและวิธีการแก้ปัญหาเพื่อนเข้าไปดูวิดีโอใต้คอมเมนต์นะครับ โอเค USD JPY D1 bias เรามองไปขา sell ครับ สัปดาห์ที่แล้วราคาทดสอบ swing zone ตัวนี้ก่อนที่จะปรับตัวยิงยาวเลยครับ สัปดาห์หน้าสิ่งที่คาดหมายคือราคาก็ขึ้นมาทดสอบ swing zone ตัวนี้ก่อนที่จะปรับตัวลงต่อนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ Trading Plan วันที่ 5 ถึงวันที่ 9 สิงหาคม 2567 นะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ